ได้เวลาอันสมควรที่ JameSlick จะเสกโรนัลโด อาร์ เก้า ที เอ็ม ให้ เสี่ย เอ็ม นะฮะ แน่ อาร์ เก้า ที เอ็ม ดีโอ้โหผมโดคูณสองจัดไปครับ อาร์ เก้า ที เอ็ม ครับ ทีมงานฟังให้ดีฟังให้ชัด เดี๋ยวเจมส์ลิกพาไปกินหมูจุ่มนะทีมงาน เออ ขอบคุณเสี่ยเอ็มด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท กิจนี้โคตรเดือด ไปครับ บึ้มมาหนึ่ง ticket บึ้มมึงหึอ๋อสองร้อยอ่ะ การันตี อ่า มันก็น่าจะไม่มีอะไรพลิกพลิกโผอะไรมั้ง ก็น่าจะ เฮ้ย แล้วกูได้ครบเลยไง อันนี้เสียเสียเอ็มว่า JameSlick อ่ามือทองไหม มันจะเกินปุยมุ้ยรับของรางวัลทั้งหมดฮะ โอเคมาแล้วเบิ่มเบิ่มเดิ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 มโอเค รับของรางวัลทั้งหมดครับ ถ้ากับว่าเราได้สองรอบเจมไม่รู้ว่าเออปกติหรือเปล่านะ แต่ว่าก็น่าจะมีดวงดีบ้างแหละ เออสองรอบเลยนะเว้ยเพื่อน เงินรางวัลทั้งหมดนะครับโหแต่กิจกรรมเงินบึ้มบ้ามมาก เรามีอยู่เท่าไหร่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เอ็ม นี่คือแทบไม่มีเลยนะ เออ อันนี้มันรวมกับกิจไหนด้วยปะเนี่ยสามล้านล้าน เออ อ่ะสองใบครับร้อยสี่การันตีบวกแปด ซี ซี Hard Work เอช จี ครับ ซี ซี คามอนครับ อ้าว Hard Work ก็โอเค ฮอลแลนด์ ซี บี ฮอน เฮ้ย เฮ้ย ฟานเดอร์เฟน ก็ล้านล้านอยู่ ฟานเดอร์เฟนครับ อยากเปิดเจมลิกเลยว่ะ ไปครับ ขอลั่นๆเผื่อ ซี เอ็ม จะได้มีกำลังใจให้ JameSlick เปิดในภายภาคหน้า โอ้โห แรง พี่เจมได้รับนักเตะ ได้รับพรุ่งนี้ครับ อูอาครับ อูอาแปดหมื่นเป้าจะไม่ขออะไรเลยถ้าได้อาเก้าใบนี้นะฮะ ไปครับกล่องแรก บึ้มมา เฮ้ย อาเก้าไอคอนกูบอกแล้วมันมา แล้วจะซื้ออย่างเอาอะครับ รอบที่แล้วก็ pele รอบนี้ โรนัลโดหลุยนาซาริโอ เดริมาไอคอนทีเอ็มของ JameSlick ครับผมเฮ้ยและชิวๆละสบายๆ บวกห้ามาตั้มมาเป็นบวกสามสวยเซียมบอกสวยฮะเซียมบัสเดอร์แล้วก็ยูเว่ไปครับร้อยหกบวกบวกเติมหนึ่งหมื่นบาทนะ เปิดมาริวาโดนะฮากันฮากันกะเฮ้ยเฮ้เฮ้ยขอบคุณครับเซียมลุยลุยครับ
ลุยลุยหน้าม้ากรน
หน้าม้ากรนครับลุยลุยขอบคุณเสี่ยเอ็มครับเฮ้ยวันนี้สองใบม่วงแล้วนะ เออเนี่ย ไปครับ ก็มาดิฮูฮู เงินเงินเงินเอาไฟ hard work ครับ โอ้โห โอ้โห คอสติดเหรอ ใช่ไหม ฟิลิปคอสติดครับ หกแสน หนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาท แต่ช่วงนี้มันมีคูณสองนะ ก็อาจจะไม่ถึง เมื่อกี้เห็นฉัดมงแวบๆว่าได้แบ็คขวาคาฟูป่าวะ อ่ะ ดู JameSlick ดิลูกรัก tier ศูนย์ FC Online เนี่ยไฟมา เฮ้ย เฮ้ย ยูเซเหรอ เฮ้ย ยูเซบวกสาม แพงเด้อ อะไรก็เอาเจมส์ซิกไม่ลงแล้ว วินาทีนี้นะฮะ สี่ จุดสาม ล้านล้าน โอ้โห ไปกันไปกันใหญ่แล้ว คูณสองวันนี้วันแรกนะครับ แบ็กซ้ายโลตัส แบ็กขวาคาฟู <laughs> เซนเตอร์ไม่เป็นบิ๊กซีเลยเหรอ คูณสองมาแล้วร่ำรวยโอ้สวัสดีครับคุณคณีสวัสดีครับใบนี้เปิดเป็น อาร์ เก้า ไปเลยแล้วกันนะฮะ Icon ที เอ็ม The Moment ครับ อุ้ยตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ ลุ้นหน่อย เฮ้ย ไฟมา บราซิล เฮ้ย ทุกคน เอส ที เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าโรนัลโดรุยนาซาริโอ สามจุดแปด ล้านครับแหมรู้ทั้งรู้นะ ว่าเก้าครับ มันไส้นี้รับดึงเอ๊ะจับบี้ลงแล้ว ลงอะไรวะ ไฮไลท์เหรอ มาครับปีเฟี้ยวอยู่นะ ขอ ดี ซี ให้ได้กรี๊ดหน่อยวะ เฮ้ย ดี ซี ทีมชาติ เฮ้ย อังกฤษ โอ้โห ใครวะ แม็กมานามานเหรอ น่าจะแม็กมานามานนะ สตีฟแม็กมานามาน สองจุดเจ็ด ล้านล้านครับ มาครับ ได้ใช้ครับมาริดได้ใช้ได้ใช้ พี่นิกเอาไหมตัวนี้ พี่นิกมีปีเก่งละ อันนี้มันเป็นปีรอง เออ เอาว่ะ C D C D C number one number one number one หน้าคู่ตัวอะไรยืนคู่ราสั้นดีครับ รูนี่ครับ ดี ซี อีกแล้ว และ ทีมชาติ เฮ้ย เอาที่โค้ด ฮะ เฮ้ย ฮะ ลียง มึงขาย เอาซาฮาเหรอ ซาฮาร้อยยี่สิบสอง หนึ่งจุดสอง ล้าน โอ้โห เปิดเลยครับ เป้งเอาไอ้แน่คนละเปิดกี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงสี่สิบนะ มา หกถึงแปด เจมว่ามันน่าจะไฟแหละ แต่ว่าขอภาวนาเป็นปีดีๆ แล้วเป็นบวกแปดนะครับ ดี ซี ไฟมาครับ ไฟลุกโชน อังกฤษ ซี เอ็ม โอ้โหฮะ ฟอเรส วอร์ดพาวเหรอ วอร์ดพาววอร์ดแปดครับ โอ้โห แล้วเหมือนที่เจมจะไม่ FC ครับติดตามเมื่อกี้อูขอบคุณครับ ฝากติดตาม JameSlick ราชาเกลือด้วยนะ กลางแม่งก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะแลมพาร์ดเอ่อ เจอหลาดมึงออกวอร์ดพาวให้กู เออ กูจำได้ว่าตัวนี้ full market ใบสุดท้ายครับหกถึงแปดขอเถอะนะ คือรู้ใช่ไหมว่ามันมันมัน peak สุดแล้วมันมันทะยานขึ้นมาได้อีกอะเออ มันไม่ใช่ว่าแบบ สูงสุดแล้วมันเฮ้ยมันมันไปได้อีกเมื่อไหร่แมนยูจะแพ้อยากแพ้เว้ยสองพันยี่สิบห้าแมนยูยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยครับ <laughs> เออ ถ้า TikTok คนดูอย่างนี้ทุกวันเนี่ยเจมาอยู่แล้ว ขออย่างนี้ทุกวันขอให้ลั่นๆนะครับสิบสองตัว ที โอ ที วาย คิดว่าใครเหมาะคิดว่าเหมาะสมทุกตัวไหมก็เหมาะสมนะ จะจมปากกับเกมนี้ไปถึงไหนครับเกมดีๆ FC Online ครับ ตัวไรลั่นสุดวันนี้น่าจะเป็น อาร์ เก้า ครับ Icon TM ไปครับ บวกแปดแน่ๆ ดี ซี บวกแปดแน่ๆ ใบนี้ไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านล้านครับ ฮัลโหล จี เอ็ม หมูจุ่มร้านเดิมรอเลย ใบนี้เกิน ห้า ล้านล้านนะ โอ้โห แล้วแบบ hard work ว่ะ อาร์เจนตินา hard work ซี เอ็ม ลิเวอร์พูล เฮ้ย แม่งเลย บวกแปด โอเค ผมบอกแล้วว่าวันนี้อะไรก็เอาผมไม่ลงครับ ห้าจุดสาม ล้านล้าน ตามคำขอ สั่งเลยฮะ แอดไม่สั่งเลยครับ แอดเบิ้มสั่งเลยครับ วันนี้ไม่ยังสั่งไปเลย สวยเลยรวยกิจนี้รวยมาก คุณเอมรวยจริง สรุปกันซะหน่อยนะครับนะ หนึ่งหมื่น บาทของ เสี่ยเอ็ม นะครับนะ เจมได้เงิน M มา สาม ล้านล้านนะครับ รวมนักเตะเนี่ย อ่ะสองใบนี้ ตีไปสักว่า สิบ ล้านล้าน หนึ่ง สอง มัน โอ้โหมัน มันเหนื่อยที่จะนับอะทุกคนคือ มันไปร่ำไปรวยซะแล้วอะอะตีไปว่าสัก อืมอ่ะยี่ถึงไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หก หก โอ้ถึง ยี่สิบ ล้านล้านต้องเติมเยอะไหมครับ ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด เก้า ใบเทาหนึ่งใบแดงนะ มันมีโปรโมชั่นอยู่พอดีนะครับนะ ก็ร่ำรวยครับ ยี่สิบ ล้านล้าน ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม JameSlick ไว้ด้วยนะครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า เออ บ้านแดงถูกแล้ว แล้วก็ใน TikTok ฝากกดติดตามไว้ด้วยออกง่ายไหมครับ อาร์ เก้า มันไม่น่าง่ายนะ แต่พอดีว่า JameSlick มือทองนะครับ แต่กูเห็นเต็มตลาดเลยแสดงว่าก็น่าน่าจะง่ายอยู่นะ เออ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้เจมลิกขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับ